สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูปอในชั่วโมงนี้ ชั่วโมงอะไรคะสาระการเรียนรู้บุคคลและสถานที่ในหน่วยอะไรคะหน่วยชุมชนนั่นเองค่ะ หรือสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะเด็กๆเด็กๆก็คงจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้ครูปอมาในชุดแบบนี้ แล้วมีตะกร้ามีหมวกด้วย วันนี้ครูปอจะไปช้อปปิ้งค่ะ เราจะไปเดินกันที่ไหนคะเด็กๆรู้ไหมปอจะไปตลาดค่ะ เด็กๆไปตลาดเด็กๆได้อะไรมาบ้างคะ เมื่อวานได้ไปเที่ยวรอบเมืองกับหนูออมแอมมาแล้วใช่ไหมคะ ได้อะไรกันบ้างเอ่ย วันนี้ครูปอไปมานะคะ ได้ ตะไคร้ค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังได้ ไข่เป็ดด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะไปซื้อแอปเปิ้ลซื้อส้มมาเยอะๆเลย เด็กๆไปด้วยกันไหมคะ ชุมชนพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย ตลาดกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเดินตามครูมอมาเลยนะคะ อ้าว ที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆ รู้จักไหมเอ่ย ที่ที่ ช่วยจับโจรผู้ร้าย คือที่ไหนคะ ตอนนี้ครูปอเดินมาถึงที่ไหนแล้ว สถานีตำรวจถูกต้องค่ะ เราจะเดินทางต่อไปเลยนะคะ อ้าว แล้วที่นี่ที่ไหนคะ ที่เขาช่วยรักษาผู้ป่วยที่ไหนเอ่ย ตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กถูกต้องแล้วค่ะ โรงพยาบาลนั่นเอง เด็กเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะคะ ว่าเราจะไปเจออะไรกันอีก ที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆ อะไรคะ แบงค์หรือธนาคารนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เดี๋ยวเราเดินต่อกันดีกว่านะคะ เมื่อไหร่เราจะไปถึงตลาดเนี่ย นี่อะไรคะ ร้านค้า มีของกินเยอะแยะเลย หรือที่เด็กๆบางคนชอบอะไรคะ เซเว่นนั่นเอง เดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่านะคะเด็กๆ ที่ไหนคะเด็กๆ สวนสาธารณะนั่นเอง เอาไว้เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายนะคะ เด็กๆ เด็กจะมาปั่นจักรยานตรงนี้ก็ได้นะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมคะเด็กๆ ครูปอเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเด็กๆ ไป เราเดินต่อกันนะคะเด็กๆ ตึ๊บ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 ที่ไหนคะเด็กๆ มาถึงที่วัดแล้วค่ะเด็กๆ โอ้ ไหว้พระก่อนนะคะ ตึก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 ไปต่อค่ะ อุ๊แล้วที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆรู้จักแน่ๆเลย โรงเรียนอนุบาลสมสกุลนาของเรานั่นไง คิดถึงโรงเรียนกันไหมคะ เมื่อไหร่ครูปอจะถึงตลาดเนี่ย เดี๋ยวเดินต่อกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะไม่ถึงตลาดกันแล้ววันนี้ ที่นี่ที่ไหนคะ สัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยน่าเที่ยวที่สุดเลย สวนอะไรคะ สวนสัตว์ ใช่ไหมคะ โอ้ยน่าเที่ยวที่สุดเลยใช่ไหมคะเด็กๆครูปอจะถึงตลาดหรือยังเนี่ย ไปเด็กๆเดินต่อกันค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆ ตลาดใช่ไหมคะ เราถึงตลาดกันแล้ว เดี๋ยวครูปอขอตัวไปซื้อของก่อนนะคะเด็กๆ จะได้ช้อปปิ้งให้หนำใจไปเลย เด็กๆไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เพลงชุมชน มีสถานที่ต่างๆ ที่ครูปอกำลังเดินเที่ยวในขณะนี้อยู่ด้วยนะคะ เด็กอยากเดินเที่ยวเหมือนครูปอไหม ถ้าอยากเดินเที่ยวเหมือนครูปอไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลย
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็คือยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัดไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย บ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ข้างซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็คือยันอ่านเขียนไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัด ไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัด ไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย
สถานที่ในชุมชน ตลาดเป็นสถานที่ที่เราไปแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากัน วัดเป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราไปเรียนหนังสือเพื่อศึกษาหาความรู้ สถานีตำรวจเป็นสถานที่ที่เราไปแจ้งความเมื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย หรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรา เราจะไปแจ้งความเพื่อให้คุณตำรวจช่วยเหลือเรานะคะ โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่เราไปรักษาพยาบาล เมื่อมีอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบาย คุณหมอและคุณพยาบาลจะช่วยรักษาเรานะคะเด็กๆ
คือสวนสาธารณะ Park สวนสาธารณะคือสถานที่ไว้ให้ทุกคนใช้พักผ่อนหย่อนใจหรือออกกำลังกาย และทำกิจกรรมต่างๆ
เป็นยังไง
สือศึกษาหาความรู้ เราต้องไปที่ไหนคะเด็กๆ ให้เวลา10วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลานั่นก็คือข้อกอไก่ โรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 พักอาศัยอยู่เป็นครอบครัว เราต้องอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา นั่นก็คือข้อขอไข่ บ้านนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 เราไปฟังเทศน์ทำบุญตักบาตรคือที่ไหนคะเด็กๆ คิดออกไหม ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ นั่นก็คือข้อคอควายก็คือวัดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 แจ้งความร้องทุกข์ของหาย มีคนขโมยของเราต้องไปที่ไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา นั่นก็คือข้อ ขอไข่ค่ะ Police Station สถานีตำรวจ ข้อที่ 5 ฝากถอนโอนเงิน เราต้องไปที่ไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ นั่นก็คือ ข้อกอไก่ก็คือธนาคารนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบาย เราต้องไปที่ไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ง่ายมากๆเลยค่ะ หมดเวลา นั่นก็คือข้อ คอควาย โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 7 เวลาที่เราไปเดินช้อปปิ้งซื้อของดูหนังกับคุณพ่อคุณแม่เราต้องไปที่ไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา นั่นก็คือข้อขอไข่ค่ะ ก็คือห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ
ไงบ้างคะ ได้ไปเที่ยวกันสนุกกันหรือยังคะส่วนครูปอนี่ช้อปปิ้งเหนื่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยว